ませんよ。
どこまでも行ける気がしたあの時の僕。
เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนหลังจากที่ทำคลิปเครือญาติวงตระกูลบ้านรูเดียสไป วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับภายในบ้านรูเดียสบ้างเพราะบ้านหลังนี้อาจจะพิเศษกว่าบ้านหลังอื่นๆเพราะบ้านหลังนี้มีแม่ถึง3คนเลยแล้วลูกๆทุกคนก็ให้การปฏิบัติตัวกับแม่ทุกคนเหมือนแม่จริงๆแต่ผมคิดว่าผมมีแม่คนเดียวผมก็เรียกว่าโดนใช้งานมาเยี่ยงทาสแล้วครับอันนี้ผมหยอกเล่นนะครับแม่คำสอนของแม่ทั้ง3ของบ้านเกแลดผมชอบมากเลยครับเพราะแม่แต่ละคนจะมีหลักการคำสอนที่ไม่เหมือนกันและใครที่คิดว่าลูกแต่ละคนที่ไม่ใช่ลูกของแม่คนนั้นจะมีการลำเอียงนั่นคือคิดผิดเลยนะครับไม่ใช่กับบ้านหลังนี้ทั้งความสัมพันธ์ของลูกๆและแม่ๆรวมถึงพี่น้องต่างแม่กันแล้วทุกคนมีความห่วงใยและรักกันดีมากอ่ะเริ่มเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับเริ่มที่แม่คนแรกซิลฟี่ลูกๆจะมีคำเรียกแม่แต่ละคนตามสีผมนะครับซิลฟี่จะโดนเรียกว่าแม่ผมขาวจะมีหน้าที่คอยดูแลบ้านและงานของแม่ผมขาวคือคอยเป็นองครักษ์ให้เจ้าหญิงถ้ามีงานหรือภารกิจก็จะออกจากบ้านไปทำบ้างแต่บางทีก็ออกไปช่วยงานรูเดียสเป็นครั้งคราวแต่ส่วนใหญ่ก็ช่วยงานลิเลียอยู่บ้านและเลี้ยงดูลูกๆคนอื่นๆและคำสอนของซิลฟี่ที่มีต่อลูกๆคืออย่ารังแกคนอ่อนแอและหาเพื่อนเข้าไว้ก็จะเป็นคำสอนที่ซิลฟี่เคยเจอตอนเด็กๆเลยครับที่ซิลฟี่ชอบโดนรังแกและไม่มีเพื่อน
โอ้หลับตาสิ ชุดเอาไปซักที่บ้านซะล่ะ
แต่หลังจากเจอรูเดียทุกอย่างก็เหมือนคำสอนที่บอกไปเลยซิลฟี่มีเพื่อนที่เป็นเจ้าหญิงเอเรียลและจะไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่าเป็นสิ่งที่รูเดียไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าสอนซิลฟี่มาอย่างนั้นและซิลฟี่จะคอยบอกลูกๆอยู่เสมอและหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ของซิลฟี่คือเป็นคนสอนเวทมนต์และอาหารต่างๆให้ลูกๆครับมาคนที่2กันเลยครับจะเป็นล็อกซี่นะครับล็อกซี่จะโดนเรียกว่าแม่ผมฟ้าเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยลาโนหน้าที่การงานก็ถือว่าดีเลยล็อกซี่อย่างที่รู้จักกันว่าเป็นเผ่ามิเกิดรูปร่างหน้าตาจะเป็นเด็กและเผ่านี้อายุจะยืนยาวครับหลังจากกลับมาบ้านก็จะช่วยงานบ้านบ้างดูแลลูกๆเป็นแม่ที่ใจดีอีกคนเลยครับและคำสอนของล็อกซี่ที่มีต่อลูกๆคือใช้ชีวิตตามใจอยากทำสิ่งไหนก็ทำได้เลยอย่ามาเสียดายทีหลังแต่ถ้าไม่รู้ว่าทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ก็หาคนที่เข้าใจปรึกษาเขาและขอให้เขาช่วยได้ครับทุกคนไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวบ่งบอกถึงอดีตนักผจญภัยเลยและจะคอยสอนเรื่องต่างๆเวทมนต์วิชาการหรืองานวิจัยให้กับลูกๆต่อมานะครับคือเอลิสแม่ผมแดงมีตำแหน่งเป็นถึงราชาดาบเลยครับส่วนใหญ่เอลิสจะพาลูกๆไปเดินลาดตระเวนรอบเมืองและฝึกฝนร่างกายอยู่ตลอดครับก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษครับเอลิสเป็นคนชอบฝึกร่างกายอยู่แล้วขนาดจนวาระสุดท้ายของเอลิสที่ตายหลังจากที่ออกไปฝึกอยู่ทุกวันพอกลับมาก็หลับไปเลยครับอันนี้เศร้านะครับผมในตอนที่ลูกอย่างลาล่าโดนคนอื่นรังแก เพราะลาล่าเป็นคนที่ไม่ทำร้ายคนอื่น เอลิสรู้ว่ามีเด็กมาแกล้งลาล่ายิ่งมีคนเงียบๆอยู่ด้วย เลยสอนลาล่าว่าให้เอาคืนมันบ้าง หลังจากนั้นลาล่าก็กลายเป็นนักเลงแทนครับผมต่อยตีคนอื่นไปทั่วเลย แสบมากลาล่าครับ และคำสอนของเอลิสคือ ถ้าอยากปกป้องใครสักคนก็แข็งแกร่งขึ้นซะ ใน loop นี้เอลิสเป็นถึงนักดาบขั้นราชา แต่ใน loop ที่ไม่มีรูเดียสอยู่แค่ขั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอลิสถือเป็นแม่อีกคนที่ลูกๆให้ความเคารพ แต่เอลิสจะเคี่ยวอาร์ตเป็นพิเศษเพราะอยากให้อาร์ตปกป้องพี่น้อง และตั้งความหวังกับอาร์ตสูงมาก ก็คือแม่ๆแต่ละคนนี่แบบมีหน้าที่การงานที่ดีมากครับผมไม่น้อยหน้าคนอื่นเลย และนี่ก็เป็นข้อมูลของแม่ๆในบ้านเกแลตนะครับจากมุมมองลูซี่ในภาค Redundancy จะบอกความรู้สึกทุกคนไปหาอ่านกันได้นะครับ สนุกมากเลย ถ้าข้อมูลผิดพลาดหรือขาดตกตรงไหนก็ขออภัยมาด้วยนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย